สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับยายนิวคือเก่าแล้วจ้าพี่น้องจ้า ยายนิวก็มีข่าวมาอัปเดต เรื่องแม่แพรว แพรวพราวประกาศตามหา จุดจุด FC แห่คอมเมนต์รัวๆ แม่นหยังเนาะพี่น้องจ้า ก็คือว่าล่าสุดแม่แพรวลาวก็โพสต์แคปชั่นแบบนี้พี่น้อง พร้อมทั้งอันก๊อปอันคอมเมนต์มาพร้อมพี่น้องจ้า ตามหาคนในเม้นต์ค่ะ แพรวอยากรำให้น้องจังเลย ติดต่อผู้จัดการมาหน่อยนะคะ ซั่น อันคนชื่อว่าหนูหมอย สุริวงศ์ ถ้าอ่านผิดก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง ภาษาอังกฤษ ข้อยอยากเบิ่งแฮง แพรวพราวอยากเว้าเรื่องหนึ่งให้เราฟัง มีคนเบิ่งคลิปแพรวพราวจนฮอดมื้อน้องตาย แกมักแพรวแฮง นอนเบิ่งคลิปซุมื้อ ว่าซั่น โอ้ย แต่เหลือโตนแต่พี่น้อง FC ท่านนี้ก็ว่านางได้ฟัง นางคงดีใจ ว่าซั่นพี่น้อง FC หลายๆ ท่านก็เข้ามาคอมเมนต์รัวๆ พี่น้องจ้า แต่เหลือโตนแต่พี่น้อง นี่แหละเหตุผลที่พี่รักเธอแพรวพราว เพราะเธอเป็นคนจิตใจดี นี่แหละที่พี่ชอบเธอ น้องแพรวมีจิตใจดีและเป็นผู้หญิงที่เก่งมาก ขอให้พ้อไวๆ เด้อจ้า ซั่นพี่น้องจ้า FC หลายๆ ท่านก็คอมเมนต์ ท่านนี้ก็ว่าเหตุผลที่รักน้องแพรวก็แบบนี้แหละค่ะ น้องแพรวเป็นคนจิตใจดีจริงๆ น่ารักมากเลย แพรวพราวแบบนี้แหละที่ชอบ จิตใจอบอ้อมอารี ชอบที่นิสัยใจนักเลง ดีใจจังค่ะ ที่เห็นน้องแพรวพราวมีน้ำใจห่วงใยแฟนๆ ที่รักคุณ คนชอบและรักกันในการร้องรำของน้องแพรวพราวมากค่ะ แม่แพรวน่ารักที่สุด ใจดีที่สุดค่ะ แม่นอีหลีพี่น้องจ๋า แพรวพราวก็คือแพรวพราว รักตั้งแต่วันแรกที่ติดตามจนทุกวันนี้ก็ยังรักเหมือนเดิม เพราะเธอเป็นเธอแบบนี้ไม่เคยเปลี่ยน ขอให้ความดีของเธอคุ้มครองเธอ เจอแต่เรื่องราวดีๆ มีคนรักคนเมตตานะคะ แม่นพี่น้องจ๋า ท่านนี้ก็ว่าน้ำตาจะไหล แม่นยายก็คือกัน บ่มีเงินจ้างตอนมีชีวิตอยู่ จะพยายามซื้อกลุ่มปิดเพื่อให้กำลังใจลูกแพรว บอสหัวใจแกร่งรักนะคะ คนที่ชอบไม่ต้องถามเหตุผล รักก็คือรัก แม่นอีหลีพี่น้องจ๋า นี่แหละเหตุผลที่ FC รักแพรวพราว จิตใจมีเมตตา ขอให้เจอเด้อล่ะ อ่านแล้วน้ำตาจะไหล แม่นพี่น้องจ๋า น้ำตาสิไหลนำเนาะพี่น้อง บ่ต่างกันดอกจ้า ป่วยติดเตียงคือกัน แต่เบิ่งมาโดนแล้ว บางครั้งก็มีเงินซื้อตั๋วดูออนไลน์ บางครั้งก็ FC ใจดีซื้อให้ ขอบัตรฟรี นำความมักความชอบตามเม้นให้ตลอด สงสารนาง ซั่นพี่น้องจ้า FC ก็เป็นห่วงแม่แพรว แม่แพรวลาวดีค่ะพี่น้อง จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้เด้อแม่แพรว ให้ตามหาคนในเฟซนั่นให้เจอเด้อจ้าเด้อ พี่ๆ น้องๆ มีความคิดเห็นว่าจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังแหน่เด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย